สวัสดีครับ มาพบกับโกอุ๊ นางเพ็ญ วันนี้มาในข้าวมือค้ำครับ มีเมนู ต้มจืด ลูกชิ้นหมูกับ อ่าให้แลตำลึง อืม อันนี้กับน้ำชุบน้ำชุบลูกลูกกับ ผักนอกก็มี มีปลีมาราคีนกลูกเกลือผักบุ้งลูกต้อครับ กินกันเลยครับ อืม อืม กินด้วยไปด้วยน้ำชุบลูกรุ่นนี้ นี่ครับ อืม อืม นอดีพี่ก็ไปกันเป็นนะ เป็นไหนใจเดียว มาคือ
ทุกไป
อืม เป็ด
จานเติบเลยจ้ะ
หืม
จานเติบเลย
ทุกคนนะเป็น
บุญมาก
คุณมับเลยเนาะ
อืม
อืม ซ้ายสิบอ่ะ ไหนเชื่อมากใช่ ฮะ
เดี๋ยวค่อยเอาไป
เอา
เราข้าวเราลดให้ปึ๊บ
อืม พ่อมักน้ำจุ่มลูกรูด อ่า ลงคอคนนอกตก สดน้ำซุปร้อน
ฝนตกทั้งวัน พวกมองไม่เข้า
ๆอ่ะเลือดทูเลย โดดจับลูกโดดไปเลยครับ อืม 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 อร่อยครับ แกงเลียง
ประมาณนี้ ร้อยร้อย ว้าว
พุ่นพุ่นไหนอะไรกับตัวแกงจืดร้อนๆครับ <coughs> น้ำจุบแป๊ดๆร้อยกับทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กูนางเพ็ญด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ